โยว่าไงวัยรุ่น นะ TRITON ซิ่งนะหล่อๆเครื่องเดิมๆแต่งโคตรสวย งวดผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาท ดาวศูนย์บาทครับพี่น้องนะพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งเทมันต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับชมเลย นะล้อ ซี อี ยี่สิบแปด แม็กไม้ยางไม้ฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่ต้องเสียตังค์ภายในเบาะหนังข้างในเครื่องเสียงเล็กน้อยครับพี่น้อง นะโอ้โหสวยกิ๊บ นะสีขาวด้วย โอ้โห ไม้อยู่แสนหกวัดบุตร นะสวยงาม นะ ออกรถจบที่ศูนย์บาทครับสติ๊กเกอร์สวยๆแบบนี้โอ้โห ไม่ชอบเดี๋ยวถอดออกโอเคไหมวัยรุ่น นะมักเก่าไปแบบนี้ครับพี่น้องล่อเบิกไม้ยางไม้ครับพี่น้องนะแกะกล้องครับไม่ใส่มือสองครับ ใส่ของมือมือหนึ่งของใหม่ไปเลยจะได้ใส่งานยาวๆโอเคป่ะพี่น้องนะฟรีดาวฟรีจองบัตรประชาชนใบเดียวครับนะปีแรกงวดห้าพันบาทพอนะสวยกิ๊บ รถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างอาชีพรับเงินสดบ่มีประกันสังคมบ่เดิน statement นะอาชีพอ่าอ่ามีแค่ใบรับรองเงินเดือน นะบ่มีประกันสังคมไอ้เสมผู้นี้จัดรับรถศูนย์บาทมาหลายเคสแล้ว นะมา มาสแม่นะเครื่องเดิมๆ หัวน็อตเดิมๆเลอะหน่อยนึงยังไม่ล่างเดี๋ยวล่างให้ก่อนออกทีเดียว โอ้โหหล่อครับวัยรุ่นนะหล่อไหมครับวัยรุ่น นะฟรีดาวฟรีจองครับรับรถศูนย์บาทปีแรกดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบสองเดือนงวดผ่อนห้าพันหลังจากนั้นพี่น้อง เอฟ ซี พันแปดพันบาทตลอดสัญญาแคปหน้าจอไอ้เสมรอรอ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook รับส่วนลด สองหมื่น บาทนะ พี่น้อง เอฟ ซี อยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนคลิปหน้าไอ้เสมผู้นี้จะจัดมารีวิวให้ครับคอมเมนต์ด้านล่างคลิปครับพี่น้องแจ๋วบ่งามบ่อยากได้บ่มันคือบ่คอมเมนต์ครับพี่น้องเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้พิมพ์ด้านล่างพิมพ์คำว่าแจ๋วครับวัยรุ่น